สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Line Developer Secret Tips ครับ ผมจิรวัตรการันวิทยาการครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ handle Webhook ด้วย break และ return ใน Node.js กันครับ พูดถึง Webhook นะครับที่เราใช้กับแชทบอทของเรานะครับ เมื่อมีผู้ใช้นะครับ interact กับตัว Line Chatbot นะครับพร้อมกันเป็นจำนวนมากๆนะครับในเวลาที่มันไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับตัว Line Server เนี่ยครับก็จะแพ็คนะครับข้อมูลพวกนั้นล่ะนะฮะมาอยู่ในรูปแบบ array แล้วก็ส่งมาใน Event Webhook Event Event เดียวได้เลยนะครับตัวอย่างในหน้าจอของ Line Document ในตอนนี้เนี่ยนะครับทุกคนจะสังเกตว่าตัวอย่าง payload ที่ส่งมาให้เซิร์ฟเวอร์นะครับเราจะเห็นว่า Event เนี่ยมันประกอบไปด้วยนะครับข้อความก็ได้นะครับหรือว่าตัว add chatbot มีสัญญาณ follow มาก็ได้เห็นไหมฮะว่ามันสามารถที่จะแพ็คมาได้มากกว่า 1 จริงๆนะฮะและมาได้ จากหลายผู้ใช้งานด้วยนะครับในนาทีเดียวกัน ซึ่งใน Dev Secret Tip นะครับวิดีโอตอนที่ 23 เนี่ยเราเคยทำเฉลยไปแล้วว่าวิธีที่จะ iterate นะครับตัว array เพื่อจะ handle นะครับทุกข้อความไม่ให้ขาดตกไปเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ผมปรากฏว่านะครับ เมื่อนักพัฒนาได้ไปดูวิดีโอนี้แล้วมีบางส่วนที่พบว่าพี่ครับผมดูวิดีโอตามพี่และทำตามพี่แล้ว แต่ผมยังเจอว่ามัน handle ข้อความได้ไม่ครบทุกข้อความครับ เกิดอะไรขึ้น จุดนี้เรามาลองดูโค้ดตัวอย่างที่นักพัฒนาที่ถามเข้ามาเขาใช้เขาเขียนพัฒนาขึ้นมากันนะครับ โดยใน source code ตัวอย่างนะครับ ผมจะชี้ทุกคนเห็นก่อนว่าเดี๋ยวผมจะมีการปริ้นนะครับตัว event log นะครับ เมื่อมีการ interact กับตัว Line Chatbot เนี่ยมันก็จะปริ้นออกมานะครับให้เราเห็นว่ามี event อะไรบ้าง หรือมีมาเป็นรูปแบบ array ไหมนะครับ จุดสำคัญนิดนึงนะครับในตอนที่ 23 ของ Line Secret Tip เนี่ยนะฮะเราจะมีการ iterate ด้วย for loop นะครับเอา event ออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับโดยโค้ดที่ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูตรงนี้นะครับผมจะมีการระบุว่าถ้า text นะฮะที่ส่งเข้ามาเป็นเลข1เนี่ยนะครับเราก็จะ return ออกไปนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ 1 เราก็ reply ข้อความนะครับเป็น text อันนั้นก็เหมือนการ echo กลับออกไปนั่นเองนะครับสุดท้ายถ้าจบ switch case เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีการที่จะบอกด้วยว่าตัวไหนนะครับข้อความไหนที่เราได้ reply ออกไปแล้วนะครับแค่นั้นเลยนะครับคราวนี้นะฮะด้วยโค้ดอย่างนี้มันก็ดูปกตินะครับแล้วก็ผมสังเกตว่าหลายๆคนนะฮะก็เขียนโค้ดในการ handle webhook ในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเอ๊ะการเขียนในลักษณะนี้มันมีข้อผิดพลาดอะไรที่ทำให้เรา handle event ได้ไม่ครบทุกตัวครับเอาละฮะซ้ายมือของทุกคนนะครับตอนนี้ก็คือ Line OA นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ text เข้าไปแบบเร็วๆนะครับแล้วลองดูว่ามันจะสามารถ reply กลับมาได้ครบจำนวนทุกครั้งไหมหรือมีบางครั้งที่มันไม่ครบเดี๋ยวลองไปลองดูกันครับอ่ะผมจะเริ่มพิมพ์เลยนะครับทุกท่านรอดูเลย เอาละครับผมพิมพ์ไป 1 2 3 4 อันนี้ยังครบนะฮะยังสวยเพราะว่าเลข 1 ไม่ปริ้นถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวดูจังหวะต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาละฮะผมก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่านะฮะตอนนี้เราจะเห็นแล้วนะฮะผมพิมพ์ต่อเนื่องเลยนะฮะเลข 1 ไม่มาถูกแล้ว แต่เลข 3 ไม่มาเนี่ยไม่ถูกนะฮะเอาละฮะคราวนี้เราไปดู log กันดีกว่านะครับว่าทำไมเลข 3 ถึงไม่มานะครับเอาละฮะผมจะเปิดนะครับตัว Emulator Suite ขึ้นมานะครับอันนี้เป็น Firebase Emulator Suite นะครับแล้วเรามาดู webhook ที่เรา print log กันดีกว่าว่าเอ๊ะทำไม 3 ถึงไม่มานะฮะ4มานะครับเมื่อกี้ถูกต้องนะครับเพราะมันแยก array มาเป็นตัวเดียว แต่ไถขึ้นมาอีกนิดนึงเราจะสังเกตว่าข้อมูลของ 1 และ 3 มันถูกแพ็คเข้ามาอยู่ใน array ตัวเดียวกันครับ แล้วเงื่อนไขของเราบอกว่าอะไรฮะ ถ้าเป็น 1 ก็ไม่ reply ไงนะฮะ แต่ 3 ไม่ reply เพราะอะไร ทั้งที่ 1 มันไม่ reply ถูกแล้ว แต่ 3 ซึ่งอยู่ใน array ตัวเดียวกันไม่ reply เพราะอะไร กลับมาดูที่ source code ของเราครับนะฮะ ใน source code ของเรานะครับ ตรงนี้เองครับคือจุดสำคัญนะฮะ แล้วผมเห็นนักพัฒนาหลายคนเนี่ยใช้สูตรนี้เขียนลักษณะนี้กันเยอะมากนะครับ จุดต่างก็คือตรงนี้ฮะ จุดที่สำคัญก็คือคำว่า return นะครับเดี๋ยวเราไปดูนิยามของ return สักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ลองไปถาม Gemini ดูนะครับ ให้เขา compare นะครับ ระหว่างตัว return แล้วก็ตัว break นะครับว่าเป็นยังไงสำหรับตัว break นะครับจะใช้กับ loop นะฮะ for loop while loop do while นะครับหรือว่า switch case นะครับได้นะฮะแล้วก็ใช้เพื่อจะ exit นะครับจาก current loop นะหรือ switch statement ที่มันอยู่ณตอนนั้นออกมานั่นเองนะครับ แต่สำหรับ return ครับมันเป็นการ terminate นะครับตัวฟังก์ชัน ก็คือจบการทำงานเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้เองครับที่นักพัฒนาหลายคนพลาดแล้วก็ iterate นะครับออกมาก็ไม่สามารถที่จะ handle ข้อความได้ทุกข้อความนั่นเองนะฮะมันมาจากการที่เราใช้ return ดังนั้นครับ ตรงจุดนี้เองครับผมจะลองเปลี่ยนนะครับจาก return นะครับทุกคนไปเป็น break ครับ เอางี้เลยนะครับ เปลี่ยนจาก return ผมลบทิ้งเลย แล้วก็ใช้เป็น break แทนจุดนี้นะครับ เพื่อ break break เพื่ออะไร break เพื่อให้มันหลุดออกจาก switch case นี้ครับ เมื่อกี้เราดูนิยามมาแล้ว เราใช้มันใช้กับ for loop while loop นะฮะ do while แล้วก็ใช้กับ switch statement นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดออกมาจากตรงนี้ได้ แล้วมันยัง for loop iterate ตัว array ตัวต่อไปได้ มันก็น่าจะทำงานถูกต้อง มันก็น่าจะสามารถที่จะ print ทุกครั้งที่เราพิมพ์เข้าไปได้อย่างถูกต้อง เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหม ลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่หน้าจอแชทนะครับกับ LINE Chatbot อีกครั้ง แล้วจะลองพิมพ์ใหม่นะฮะ ทุกคนดูไปเร็วๆเลยนะครับ เอาละครับ 1 2 3 4 รอบที่ 1 นะครับ มาครบนะ 2 3 4 ถูกต้องแล้ว เพราะว่า 1 เราบอกว่าเราเบรกไง แล้วก็หลุดเราก็ไม่ได้ที่จะไป reply มันหลุดออกจาก switch case แล้วนะฮะ ถัดไปเลย1 2 3 4 อีกมาครบนะฮะ2รอบแล้ว ขออีกสักทีละกัน ว่ามันจะมาครบไหมนะฮะ เอาแบบเร็วๆเลย เอาละฮะ 1 2 3 4 มาครบเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้แหละฮะก็คือเรียกได้ว่าเป็นเหมือนการ handle นะครับตัว webhook ที่มีข้อความมามากกว่า 1 หรือมีตัว event มามากกว่า ตัวข้อความที่มันยัดอยู่ใน event มามากกว่า 1 นะครับ อันนี้ก็เป็นภาคเหมือนเป็นภาคต่อภาคเฉลยของภาคแรกที่ตอน 23 ไปนะครับ อันนี้ก็หวังว่าตัว Secret Tip ในตอนนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับนักพัฒนานะครับที่ใช้ Node.js นะครับในการพัฒนา Webhook เพื่อรองรับนะครับ Webhook แล้วก็ handle ข้อความได้อย่างครบถ้วนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่ามันใช่สำหรับคุณและเพื่อนของคุณด้วย ก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะครับ แล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับให้กับ Line Developer Thailand Channel ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ Secret Tip ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ